สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่ครัวบางแก้ว ครับอาหารกาแฟสด บรรยากาศ สุดยอดนะฮะตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็น อ๋อนี่ท่าน้ำ เพื่อนๆดูบรรยากาศ นี่คลองบางแก้ว พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว โอ้เพื่อนๆดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศของร้าน ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะครับของเจ้าของ บรรยากาศสุดยอด อ่ะ เราก็เป็นเหมือนดูวิวข้างนอกเนาะ วิวข้างนอก เขาจะมีระเบียงชั้นบนด้วยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปจากชั้นบนลงมาข้างล่างเนาะ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆดูวิวชมวิวก่อน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าร้าน เจ้าของ โอเค มุมบรรยากาศมีซุ้มนั่ง ข้างล่างก็ได้ ข้างบนก็ได้ห้องแอร์ก็มี นี่ก็เป็นห้องรับรองก็มี ซุ้มนั่งด้านล่าง มุมครัว โอเคนี่ลูกค้าเริ่มเข้าแล้ว นี่ โดมก็สวยงาม นี่เปียนั่งอยู่ชั้นบน โอเค เขาจัดต้นไม้ได้สวยงาม ชมบรรยากาศหลายๆมุมเนาะ เดี๋ยวเราพาเดินชมระเบียงด้านล่างก่อน นะเจ้าของเขาก็จัดแนวต้นไม้ได้ธรรมชาติ ส้ม โอเค กระถางต้นไม้ดูเขียว ตรงนี้เราอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัด อ่างทอง เนาะ โอเคนี่ลูกค้าเข้าไปนั่งแล้วห้องกระจกก็สวยงาม ห้องกระจก นี่ระเบียงชั้นล่าง อู้สวยงามสวยงาม นี่บรรยากาศแจ๋ว แจ๋วมากแจ๋วมาก โอ้ที่นั่งตอนนี้ ตะวันจะลับฟ้าแล้ว โอเคสวยงาม โอเค นี่เป็นแนวกระจกสวยนะเนี่ย ทำได้สวย โอเค สวยงามสวยงามอ่ะเดี๋ยวเราเดินผ่าห้องกระจกไปเลย อ่ะ กระจกสวยงาม กระจกใสแจ๋ว โอ้กระจกกว้างสวยงามมากเลยมันมองทะลุแบบเหมือนนั่งอยู่ข้างนอกเลย อ่ะสวยงามสวยงาม นี่มุมกาแฟ มุมคาเฟ่ สวยงามสวยงาม ชมซุ้มกาแฟหน่อยนะครับโอเคสวยงามสวยงามอ่ะโอเค เดี๋ยวเรานั่งอยู่ข้างบนครับผม สวยงามสวยงาม ลูกค้าเริ่มจะมาแล้ว โอ้โหสวยงามสวยงาม อ่ะเราระเบียงเดินออก มุมระเบียงที่เราออกมา สวยงามสวยงาม หลายๆมุมนะฮะ โอ้อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆขึ้นระเบียงข้างบน โอเคจุดเช็คอิน ที่สูบบุหรี่อ่ะใกล้ห้องน้ำ มุมระเบียงข้างบนน่ะบันได1 2 3ขยักนะ 2 ชั้น โอเค เราพาเพื่อนๆขึ้นระเบียงดูนะฮะที่นั่งอยู่ อ่ะเดินเลย ก็ไม่ได้ชันมากก็มี ขยักเดินแล้วก็ พัก โอเคอ่ะ ตะวันเริ่มจะมาแล้ว โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ตะวันเริ่มจะลง นี่มุมนี้ก็กว้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้สบาย20 โต๊ะ30 โต๊ะเนี่ย โอ้มุมข้างบน โอ้ มุมข้างบน คุณลุงคุณตา โอ้ มุมข้างบนสวยงาม โอเคตอนนี้เรารอเมนูนะรอเมนูกับข้าว เดี๋ยวประมาณ6 โมงก็จะล่มแล้วลูกตรงนี้เนาะ โอเคอ่ะระเบียงจากว่างบน ลืมแล้วคลอง บางแก้วโอเค สวยงามสวยงามนี่มุมด้านบนนะฮะ มองไปที่คลองบางแก้วไอเดียก็ดีมาก พระอาทิตย์กำลังจะตก พระอาทิตย์กำลังคล้อยตกดิน อ่ะสวยงามสวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนี่ สวยงามสวยงาม โอ้มาดูแนวคลอง แนวคลอง กว้างเลยนะคลอง นี่ โอ้ เราเห็นป้ายมาเห็นป้ายเลยนะฮะเข้ามา อ่ะระเบียงกว้างมาก สวยงามสวยงาม โอ้ สวยงามสวยงาม ระเบียงด้านล่างซุ้มที่เรา ทางประตูด้านเข้าด้านข้างนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนู กับข้าวนะฮะ พาเพื่อนๆชมรอบ อาคาร ของครัวบางแก้ว สวยงามสวยงาม โอเคลมเป๊ะลมโอเคนะ ลมมาพอดีเนาะ
เพราะเรามี เป็ด
โอเค นี่ถ้าไม่มีลูกค้าพี่ก็สูบบุหรี่ได้ไหมลูกถ้ามีก็ลงไปล่างถ้าไม่มีขอสูบถ้ามีลงไปล่างนะ
มีก็สูบได้เราไม่ติดใจ
อ่ะหนูนี่เป็นหลานเจ้าของหรือเป็น
หนูร้องเพลง
ลูกน้องของร้าน
เป็นลูกน้องค่ะ
ลูกน้อง
หนูถนัดกลองปะ
เถ้าแก่ใจดีไหมลูกเถ้าแก่ใจดีไหม
ใจดี
นี่เรียนจบหรือยังหรือว่ากำลังเรียน
หนูเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วเนาะแต่มีงานประจำหรือว่าตอนเย็นมาทำงานที่ร้าน
อ๋อหนูมาประจำ
อ๋อทำประจำเลยนะโอเค
คลองบางแก้วมันเป็นเส้นทางเดินทัพ
โอเคโอ้โหนี่มาตั้งแต่ตะวันยังไม่รับฟ้าเลยเนี่ยไหวไหมเนี่ยพี่
กิน
โอ้
ไม่ต้องเปลืองเหล้า
โอ้เหรอ โอเคเอาเราปิดคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกับข้าว
กินไวเมาไวนอนไว
เมนูนี้เรียกว่าอะไรครับ
ต้มยำปลาอะไรนะหนู
โอ้ เครื่องเคียง
ไม่ใช่
โอ้โห
เลือกชื่อมันแปลกๆอ่ะ
นี่จำชื่อพี่ อาจารย์ยูไฟ
เออปลาสายยู
คือปลาน้ำจืดเหรอ
แต่ต้มยำปลา
เอาเหรอโอเค
โอเคตกลงเป็นต้มยำปลาเทโพเนาะ
ต้มยำ โอเค
โอเคอ่ะ โอเคอ่ะ ลืมชื่อคลองแล้ว
ของบางแก้ว
โอเค อุ้ยชูชีปลาสายยู อุ้ย ชูชีปลาสายยู โอ้โห
ปลาสด
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮะเพื่อนๆเห็นชัดๆนะ ตัวถัดมาก็คือยำสามกรอบเน้นกระเพาะปลากับปลาหมึกแห้งใช่ไหม อ่ะเพื่อนๆดูบรรยากาศนะ ครัวบางแก้ว โอเคครับพอดี โอเคครับผม เมนูเราครบแล้วนะโอเค เมนูครบแล้วนี่ต้มยำน้ำใส ตัวนี้เป็นปัจจาทะเลใช่ไหมฮะเป๊ะ กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่ๆ โอ้ชัดเจนเลย เครื่องเคียงถึงมาก อร่อยอร่อยนะฮะตัวนี้อร่อย สมราคาสามรสก็อร่อย นี่ ต้มยำน้ำใสสุดยอดสุดยอด โอ้โหมุมสวยๆ พระอาทิตย์กำลังตก สวยงามจริงๆ นะครับเราอยู่ที่ครัวบางแก้วโอ้โหสวยงามสวยงาม โอ้ ไล่มือหน่อยครับไล่มือหน่อยเปี๊ยะโอเคชมวิวข้างบนโอ้โหเปี๊ยะ โอเค โอเคแดดร่มแล้วพี่เอ๊ะก็เปลี่ยนมุมแล้วฮะ จานเอ๊ะเปลี่ยนมุมแล้ว โอ้ โอ้โห เฮ้ย พระอาทิตย์ แสงจันทร์กำลังลง มันได้ feel ตรงนี้แหละนะโอ้โห อ่ะเรา กับข้าว นะฮะ โอ้ไฮไลท์เราก็คือ ลืมชื่ออีกแล้วแม่น้ำ
ครัวบางแก้ว
ครัวบางแก้ว เดี๋ยวฉากนี้นะแสงตะเกียงนะแล้วก็ไปที่ไฟ พระอาทิตย์โอ้โหมันได้
แสงวันสวย
feel ได้ feel
ที่เขาถ่ายเนี่ย
โอเคบรรยากาศ
5 ปีแล้ว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา กำลังลงแล้วพระอาทิตย์กำลังลง ตะวันจะลับขอบฟ้า ที่ คลอง
คลอง คลองบางแก้ว
บางแก้วเป็นวักนานหน่อยครับ ตะวันจะลับขอบฟ้าที่คลองบางแก้วนะครับช่วงนี้ก็6 โมง พอดีเป๊ะอยู่ปลายไม้นะครับท่านผู้ชม ส่วนข้างหน้าเรานี่เป็นดวงไฟนะฮะไม่ใช่ตะวัน
รับแล้ว
เฮ้ยรับแล้วพ้นยอดแล้วพ้นยอดแล้ว เรามองแค่ยอดนะแต่ว่าอยู่ริมทะเลตอนนี้ยังไม่ถึงนะพี่
ยังเพราะว่า ลักษณะการมองเห็นคนละรูปแบบ
ของเราจะอยู่ยอดแต่ว่าถ้า
ใช่คนละสเปคกัน
ถ้าริมทะเลนี่มันยังเหลืออีกหน่อยนะ
คนละสเต็ปงานกัน
โอเคชัดเจน